สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศตอน 4 โมงเย็นครับ ที่ท่าเรือ Laem Chabang อีกหนึ่งวันฮะ เรือลำนี้นะครับอีเทลโบนัสเข้าเทียบฮะ สายการเดินเรือภายใต้การเดินเรือของเอเวอร์กรีนฮะ ด้านหลังที่เห็นเป็นชั้นๆ ตรงนี้เป็นฝาระวางเรือนะครับ เป็นตัวกั้นระหว่างในตัวใต้ท้องเรือกับบนเรือนะครับ ก็เครนกำลังโหลดตู้สินค้าขึ้นเรืออยู่ครับ เป็นตู้ยาวนะครับ ตู้ 20 ฟุตในระวางไม่มี แต่ยาวนี้จะเป็นตู้ 40 ฟุตแทนครับ แล้วก็จะมียาวกว่านี้เป็น 45 ฟุตนะฮะ แต่ว่าต้องเทิร์นอยู่ชั้นบนๆ นะครับ ชั้นบนสุดเลยนะครับ เพราะว่ายาวออกไปข้างละอีกประมาณเกือบๆ เมตรกว่าๆ ฮะ ถ้าเป็นตู้ 45 ครับ บรรยากาศที่ <coughs> มีหลายท่าเรือนะครับ หลายท่าเทียบเรืออยู่ใกล้ๆ กัน นี่ท่าใกล้ๆ นี้ยังไม่มีเรือสินค้าเข้ามาเทียบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะตอนเย็นๆ ฮะ เข้ามา ดูไกลๆ ครับ ปากอ่าวตรงโน้น คอสโก้ชิปปิ้งครับ ยาวมากๆ ฮะ ก็เกือบๆ น่าจะเกือบๆ 300 กว่าเมตรนะฮะ หรือว่าอาจจะเกินนะครับ เพราะมองจากระดับสายตาตรงนี้ โอ้โห แบบยาวมากๆ ฮะ ไปเข้าฝั่ง D นะครับ ฝั่ง C ฝั่ง D ฝั่งตรงโน้นนะครับ ฝั่ง C ฝั่ง D ก็มีเอเย่นวันนะครับ แล้วก็ของ HMM นะครับ HMM นี่เป็นของฮุนไดนะครับ ท่าเรือไกลๆ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ท่าเรือฝั่ง E กับ F กำลังถมอยู่ครับ อีก 3 ปี 4 ปีก็น่าจะเสร็จ